สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2549 นะครับ เหรียญที่บอกว่ามีเรือ นี่ครับเรืออยู่ที่แม่น้ำ หนึ่งลำ ลำใหญ่ใช้ได้นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญ10 บาทพ.ศ. 2549 ครับ เป็นเหรียญ10 บาทธรรมดานะครับแต่ว่าที่เราเจอนะมันจะเป็นพ.ศ. 49 กับพ.ศ. 51 แต่ 49 รู้สึกว่า จะมีคนเจอเยอะนะครับ นี่ครับตรงแม่น้ำ ตรงแม่น้ำหน้าวัดแจ้ง นี่ครับ เห็นชัดเลยลำใหญ่เลย ก็ ถ้าใครมีก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งรีบขายเพราะว่าเหรียญนี้น่าจะมีอนาคตนะครับ เพราะว่ามันเกิดเป็นการปั๊มพลาดหรือปั๊มผิดหรืออะไรสักอย่างแต่ก็ มันเป็นสิ่งที่แปลกนะครับ บางเหรียญก็มีตั้ง 2-3 ลำ ก็จะได้ เก็บไว้ดูหรือว่าไว้ต่อยอดอะไรก็แล้วแต่ แต่มันต้องมีราคาแน่ครับเหรียญนี้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกเหรียญ เป็นเฉพาะบางเหรียญนะครับ เห็นไหมครับเห็นนะครับ นี่ครับลำใหญ่ใช้ได้ถือว่า ก็โอเคอยู่นะครับ เห็นมีบางเพจเขาก็รับซื้อแล้วนะครับเป็น ราคาก็แล้วแต่ตกลงกัน แต่ว่าร้านใหญ่ๆก็ยังไม่มีใครออกมาประกาศตัวว่าจะรับซื้อนะครับ แต่ไอ้ด้านก้อยสองด้านหรือหัวสองด้านนี้ก็เขารับซื้อนะครับ ร้านใหญ่ก็มาประกาศแล้วว่ารับซื้อแล้วแต่ตกลงราคากันนะครับ แต่ผมว่ามันแปลกเก็บไว้ดูได้นะครับ เดี๋ยว ถ้าเจออะไรที่มันแปลกๆตรงเหรียญหรือแบงค์ธนบัตรอะไรก็จะให้เอามาให้พี่น้องดูกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกคน ทั้งที่ติดตามและไม่ติดตาม ที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ